ค่ะคุณธนวัฒน์คะความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้ค่ะนายวันชัยสอนสิริสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติก็ยืนยันถึงแนวคิดที่ให้นายกรัฐมนตรีไปเจรจากับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะแต่ก็ยอมรับว่าไม่ใช่วิธีการทางกฎหมายซึ่งมองว่าการปรองดองที่ดีที่สุดนั่นก็คือวิธีการเจรจาไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมายค่ะ ค่ะโดยนายวันชัยสอนสิรินะคะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือวิปสปช.กล่าวถึงแนวคิดของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเรื่องการตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติว่าถือเป็นเรื่องดีเพราะการเจรจาเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดในการเดินหน้าการปรองดองเพราะส่วนตัวก็เห็นว่าก่อนเกิดเหตุการณ์รัฐประหารในปี 2557 เคยมีการเชิญคู่ขัดแย้งแต่ละฝ่ายเข้ามาเจรจาและวันนี้ประเทศกำลังเดินหน้าเข้าสู่การปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความปรองดองแก้ไขปัญหาความแตกแยกดังนั้นการเดินหน้าเจรจาเข้าสู่กระบวนการปรองดองจึงมีความจำเป็นที่ต้องทำควบคู่กันไปค่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือการพูดคุยหารือกันและต้องตระหนักว่าคู่ขัดแย้งในบ้านเมืองไม่ใช่ประชาชนแต่เป็นผู้มีอำนาจแย่งอำนาจกันดังนั้นแนวทางการเจรจาจึงต้องมีการเชิญคู่ขัดแย้งในบ้านเมืองเข้ามาร่วมเจรจา โดยเฉพาะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถือเป็นคู่ขัดแย้งสำคัญและผู้ที่จะเดินหน้าเจรจาต้องยอมรับว่าการเจรจาไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่จะให้สภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการคงเป็นไปไม่ได้เพราะสปช.ไม่ได้มีอำนาจในการออกกฎหมายส่วนกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะเจรจากับพันตำรวจโททักษิณนั้นก็ถือเป็นความเห็นส่วนตัวที่ทุกคนเคารพในการตัดสินใจแต่จากนี้ไปคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติอาจเตรียมเรื่องที่จะยื่นข้อเสนอไปยังสปช.เพื่อให้ส่งต่อไปยังคสช.ให้มีการเจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งกันเกิดขึ้นค่ะ
เนี่ยสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดในสถานการณ์ขณะนี้นี่นั่นหมายความว่าผู้ที่มีอำนาจนั้นควรจะดำเนินการ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมในฐานะสมาชิกสภาปฏิรูปมิได้เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการยกร่างและมิได้เกี่ยวข้องกับ ในส่วนของสภาทั้งมวล
นอกจากนี้นะคะนายวันชัยยังระบุอีกว่าการปรองดองที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้จากการเจรจาแต่ใช้แนวทางใดนั้นต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์และหลังการเจรจาสิ่งใดที่ควรทำได้ก็ต้องเร่งดำเนินการส่วนบางเรื่องที่ทำไม่ได้ก็ควรหาแนวทางแก้ไขกันต่อไปแต่การเจรจาต้องเป็นแบบเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้ในทุกขั้นตอนค่ะอย่างไรก็ตามในส่วนตัวของนายวันชัยก็ยังยืนยันในจุดยืนของการเสนอให้มีการเจรจาว่าไม่มีวาระซ่อนเร้นแต่มีเจตนาที่ต้องการเห็นบ้านเมืองเกิดความสามัคคีค่ะ ค่ะและในส่วนของกิจกรรมในช่วงบ่ายหรือว่าความเคลื่อนไหวในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในเวลา 13 นาฬิกานะคะซึ่งวันนี้จะพิจารณาในส่วนของการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจในเฉพาะปัญหาประเด็นลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะ